ตั้งแต่ 2022 ก็ได้ตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครน
ค่ะ ยูเครน
ก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างจะรุนแรงมาก จะเป็น 9 เดือนที่ลดลงต่อเนื่อง แล้วขณะเดียวกันเงินเฟ้อก็พุ่งทะยานขึ้นมา ถอยไปไกลกว่านี้นิดนึงนะฮะถ้าถอยไปตั้งแต่ 2020 เลยตั้งแต่มีโควิด
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าโควิดก็มีปัญหาเดียวกันก็คือลงตลาดใช้เวลาพอสมควรในการปรับโครงสร้างนะครับแล้วก็ขึ้นมาตลาดที่ rebound เร็วที่สุดในช่วงเวลานั้นก็คือตลาดอเมริกาเหมือนกัน ตลาดที่จะ rebound ช้าที่สุดถ้าเราจำได้ก็คือจีน
อืม
จะเห็นว่าในอดีตเนี่ยในช่วงวิกฤตในอดีตเนี่ยอย่างแฮมเบอร์เกอร์ใช้เวลานานมากกว่าจะกลับขึ้นไป แต่ถ้าวิกฤตอย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยมีการปิดเศรษฐกิจนะครับมีการล็อกดาวน์ประเทศเนี่ยพบว่าตลาดเนี่ยปรับตัวได้ดีมาก
ค่ะ
ถามว่าเป็นเพราะอะไร โลกของเราเนี่ยโตช้าลงในแง่เศรษฐกิจ เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ free trade เนี่ยมันไม่ได้รับการ free trade ถ้าแต่ละประเทศต้อง negotiate เป็นแบบ bilateral กับอเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการโตในแต่ละประเทศในตลาดหุ้นอะไรด้วยก็จะน่าจะลดลง เงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นตัว leading indicator ว่านโยบายการเงินของแต่ละธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไง
แล้วในมิติของการลงทุนสินทรัพย์ทางการเงิน ไม่แน่ใจนะคะว่าภูมิภาคไหนตลาดไหนอุตสาหกรรมไหนที่มีความน่าสนใจ หรือมีความโดดเด่น หรือมีความท้าทายแตกต่างกันยังไงบ้างคะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ WEALTH INTERVIEW นะคะ Presented by UOB Privilege Banking นะคะถือว่าเป็นรายการที่จะพาพวกเราไปเจาะลึกภาพรวมของการลงทุนนะคะเพื่อให้พอร์ตโฟลิโอของเราเติบโตได้อย่างมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงด้วยนะคะปี 2025 นี้ถือว่าเป็นปีที่ไม่ง่ายเลยนะคะมีสถานการณ์ความท้าทายมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศหรือว่าทิศทางดอกเบี้ยนโยบายการเงินนะคะที่มีแนวโน้มที่จะค่อยๆลดลงคำถามก็คือเราเองในฐานะคนที่เป็นนักลงทุนนะคะควรจะบริหารจัดการพอร์ตอย่างไรรวมถึงสินทรัพย์ประเภทไหนนะคะน่าจะตอบโจทย์ในจังหวะเวลาแบบนี้นะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยพร้อมกันนะคะกับทางด้านของคุณยุทธชัย เตยราชกุลนะคะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการ Head of Personal Financial Services ธนาคาร UOB ประเทศไทยนะคะในหัวข้อกลยุทธ์รับมือการลงทุนในยามที่ตลาดผันผวนค่ะสวัสดีคุณยุทธค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะเราผ่านมาครึ่งปีแล้วค่ะคุณยุทธอยากให้คุณยุทธฉายภาพให้หน่อยนะคะว่าความผันผวนอะไรที่เราต้องเจอบ้างในปีนี้คะ
ครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือความผันผวนในเรื่องของตลาดหุ้นนะครับ ก็อยากจะฉายภาพว่าตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเรามองย้อนหลังไปไกลๆหน่อยนะครับสัก 4-5 ปีเนี่ยเราจะเห็นเอาตั้งแต่ 2022 ก็ได้ตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครน
ค่ะ ยูเครน
ก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยได้รับผลกระทบค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับจะเป็น 9 เดือนที่ลดลงต่อเนื่องแล้วขณะเดียวกันเงินเฟ้อก็พุ่งทะยานขึ้นมา ทำให้มันต้องใช้เวลานานเหมือนกันนะครับกว่าตลาดหุ้นจะปรับตัวไปจากจุดที่ก่อนที่จะเกิดสงครามนะครับใช้เวลาเนี่ยถึง 1 ปี จากจุดที่ลงเนี่ยลงทั้งหมด 9 เดือน มันเป็นเหมือน V shape นะลง 9 เดือน
ค่ะ
แต่ว่ากลับขึ้นไปเนี่ย1ปี 4 เดือนนะครับก็ประมาณเท่าครึ่งนะคิดง่ายๆนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มดีขึ้นเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ย market ทิศทางที่ดีขึ้นก็จะเป็นตลาดของอเมริกาที่ค่อนข้างดีโดยเฉพาะตลาด
อืม
พวกที่เป็นไฮเทคนะครับที่เทคโนโลยีแล้วก็เป็น AI แล้วพบว่ามันก็มีการสะดุดอีกครั้งหนึ่งหลังจากการเลือกตั้งที่สหรัฐอเมริกานะครับตั้งแต่คุณทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเหมือนมีวิกฤต
ค่ะ
man-made เล็กๆนะครับทำให้เกิดการสะดุดในเรื่องของตลาดหุ้น
อือฮึ
ตลาดหุ้นก็ลงอย่างรุนแรงนะครับถึง 11% แต่ระยะเวลาในการลงครั้งนั้นสั้นมากนะครับ
อืม
แค่ใช้เวลาประมาณเนี่ยจุดต่ำสุดเนี่ยใช้เวลาแค่ 6 วันนะครับถึงจะต่ำสุด
ค่ะ
แต่ก็ใช้เวลาประมาณ 23 วันที่เด้งกลับขึ้นมาได้
อืม
ถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราจำได้นะครับเขาบอกว่าเขาจะตั้งกำแพงภาษีนะครับ Liberation Day แต่หลังจากนั้นเขาก็มี pause period นะครับขยายเวลาออกไป
ค่ะ
นะครับมันก็ทำให้ตลาดเนี่ยรับข่าวดีขึ้นมาแล้วคิดว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันน่าจะ negotiate ได้น่าจะดีขึ้นได้
อืม
ก็ทำให้ตลาดมันกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าดูถอยไปไกลกว่านี้นิดนึงนะฮะถ้าถอยไปตั้งแต่เอาตั้งแต่2020 เลยตั้งแต่มีโควิดนะครับก็จะเห็นว่าโควิดก็มีปัญหาเดียวกันก็คือลงนะครับตลาดใช้เวลาพอสมควรในการปรับโครงสร้างนะครับแล้วก็ขึ้นมา
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างอย่างโควิดเนี่ย 2020 ใช่ไหมครับประมาณเดือนกุมภาเนี่ยเราใช้เวลาประมาณแค่เดือนเดียวนะครับลงไปถึงจุดต่ำสุดเลยนี่อันนี้ดูจาก World MSCI ก็คือหุ้นโลกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาอีกประมาณ 5 เดือนเกือบครึ่งปีนะครับเพื่อที่จะทยอยทยอยไต่ขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนนะตลาดที่ rebound เร็วที่สุดในช่วงเวลานั้นก็คือตลาดอเมริกาเหมือนกันนะครับตลาดที่จะ rebound ช้าที่สุดถ้าเราจำได้ก็คือจีนเพราะอะไรเพราะจีนเนี่ยใช้เวลานานกว่าจะเปิดประเทศนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะใช้เวลาในการ rebound ค่อนข้างจะช้าจะนานกว่าประเทศอื่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าพอเลยโควิดมาปุ๊บมันก็ใช้เวลาไม่นานคือลงลงก็เร็ว 1 เดือน ขึ้นก็เร็วก็คือ 5 เดือนนะครับเพราะนั้นมันก็กลับมาได้
อืม
แล้วถ้าเราดูถอยถอยไปอีกนิดนึงเอาไปตั้งแต่แฮมเบอร์เกอร์เลยก็แล้วกัน
ค่ะ
ก็จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือว่าตอนลงแฮมเบอร์เกอร์อเมริกาเนี่ยจังหวะจากที่จุดนิ่งแล้วลงมาเนี่ยใช้เวลา 1 ปีกับ 5 เดือน ไปถึงจุดต่ำสุด ถ้าเราจำได้ ช่วงนั้นจะเป็นปีประมาณ 2008 ปลาย 2007 2008 แต่ก็ใช้เวลาอีกประมาณ
อืม
4 ปี อันนั้นต้องยอมรับว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะกลับฟื้นขึ้นมาได้ เพราะตอนที่อเมริกามีผลกระทบทั้งโลกมันก็มีผลกระทบไปด้วยหุ้นไทยหุ้นอะไรก็ตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้เวลาถึง 4 ปีกับ 3 เดือนก็จะกลับมาที่จุดเดิมได้นะครับในปี
ค่ะ
2013 เพราะฉะนั้นภาพที่จะเห็นก็คือว่าจะเห็นว่าในอดีตเนี่ยในช่วง วิกฤตในอดีตเนี่ยอย่างแฮมเบอร์เกอร์ใช้เวลานานมากกว่าจะกลับขึ้นไป แต่ถ้าวิกฤตอย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยมีการปิดเศรษฐกิจนะครับมีการล็อกดาวน์ประเทศเนี่ยพบว่าตลาดเนี่ยปรับตัวได้ดีมาก
ค่ะ
ถามว่าเป็นเพราะอะไร ผมว่าเป็นเรื่องของเหมือนกับว่า Central Bank เนี่ยคือเปลี่ยนบทบาทจาก reactive role เป็น proactive role คือใช้เครื่องมือการเงิน
อืม
ทั้งในเรื่องของนโยบายดอกเบี้ย กดดอกเบี้ยให้ต่ำมีการอัดฉีดเงินเข้าระบบทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในวิกฤตแต่ละครั้งเนี่ยมันกลับมาได้เร็วขึ้น
ค่ะ อือฮึ
นะครับ โดยเฉพาะสุดท้ายเนี่ยที่เป็นของอเมริกาในเรื่องของ tariff เนี่ยก็มาได้เร็วเพราะเป็นเรื่องของนโยบาย
ค่ะ อืม
fundamental มันยังไม่มีอะไร ถ้านโยบายเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดในเรื่องการนำเข้าส่งออกเนี่ยยังไงเนี่ย ตลาดเศรษฐกิจน่าจะโตได้มากกว่านี้
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือภาพแรกคือภาพของเรื่องของการตลาดหุ้นที่ผันผวนนะครับ
ตลาดหุ้นที่ผันผวน
ถัดมาเนี่ยอยากให้ดูในมุมของ GDP นะครับ
ค่ะ
GDP เป็นยังไงเนี่ย GDP แน่นอน เมื่อต้นปี GDP growth ของทั้งโลกนะครับทุกประเทศแต่จะดีกว่านี้นะครับ แต่พอมีเรื่อง tariff ขึ้นมาเนี่ยของอเมริกาเนี่ยก็มีการปรับ GDP ลงมาหมดเลยนะครับ GDP ของโลกเนี่ยลงมาประมาณ 40 basis point
อือฮึ
นะครับ 2024 เนี่ยอยู่ที่ 2.8% Revise forecast โดย World Bank นะครับล่าสุดก็คือต้นเดือน
อืม
6 ต้นเดือนมิถุนาเนี่ยเหลือแค่
ค่ะ
2.3% นะครับประเทศที่ลดแรงที่สุดก็คืออเมริกานะครับเพราะปีที่แล้วอเมริกาเนี่ยได้ GDP ประมาณ 2.8% ปีนี้มีการประมาณการแล้วก็ปรับลด GDP นะลงไปแรงมาก คือต้นปีกับหน้าเดือนมิถุนาเนี่ยลงไปถึงประมาณ 90 basis point นะครับเหลือแค่
อืม
1.4% เอง
ค่ะ
ถามว่าเป็นเพราะอะไรก็เพราะนโยบายนะครับที่จะต้องการที่จะ deglobalization ต้องการจะ reshore manufacturing industry เนี่ยกลับไปยังที่ประเทศอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้การปรับโครงสร้างเนี่ยมันก็กระทบกับตัวประเทศที่ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงเนี่ยแรงที่สุดก็คือว่าลบไปถึง
ค่ะ
0.9%เกือบ 1%นะครับ forecast GDP ปีนี้เหลืออยู่แค่ 1.4% นะครับในขณะที่ประเทศจีนที่ถูกมาตรการของอเมริการุนแรงที่สุดเนี่ย GDP ของเขาเนี่ยมีการคาดเดาตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าจะลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจาก 5% เหลือแค่ 4.5 ในปีนี้
ค่ะ
นะครับ คาดการณ์ล่าสุดในครึ่งปีนี้ก็ยังคงที่ประมาณการ 4.5% เหมือนเดิมนะครับส่วนของไทยเนี่ยปีที่แล้วเราจบที่ 2.5 แต่ปีนี้น่าจะเหลือแค่ประมาณ 1.8%
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยสถานการณ์นี้เราก็จะเห็นว่าทั้งโลกเนี่ยเกิดความผันผวน คือพูดง่ายๆว่าโลกของเราเนี่ยโตช้าลงในแง่เศรษฐกิจ
ค่ะ
เพราะอะไร เพราะว่าไอ้ free trade เนี่ยมันไม่ได้รับการ free trade ถ้าแต่ละประเทศต้อง negotiate เป็นแบบ bilateral กับอเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการโตของประเทศเนี่ยในแต่ละประเทศในตลาดหุ้นอะไรด้วยก็จะน่าจะลดลงนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นการโตที่เพื่อให้ ผมว่ามันก็เหมือนกับ cool down ในเรื่องของราคาหุ้นด้วย
อืม
เพราะต้องยอมรับว่าราคาหุ้นโลกที่ผ่านมา 3 ปีเนี่ยโตค่อนข้างรุนแรงเร็วมากนะครับ
ค่ะ
ส่วน GDP ของประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะครับ อย่างเวียดนามเนี่ยนะครับก็revise จาก 6%กว่านะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 5.8 นะครับลดลงไป
อือฮึ
0.8%ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะภาษีเหมือนกันนะฮะที่โดนกำแพงภาษีจากอเมริกา
ค่ะ
มาเลเซียก็ลดลงนะครับ ลดลงจาก 4%กว่าเนี่ยเหลือแค่ 3.9%นะครับ ตัวเลข revise GDP ล่าสุดในปีนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าภาพมันเริ่มมีผลกระทบทั้งในส่วนของตลาดหุ้น GDP growth ทีนี้มาดูในเรื่องของเงินเฟ้อก็แล้วกัน
ค่ะ
เพราะเงินเฟ้อเนี่ยจะเป็นตัว leading indicator ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะทำให้นโยบายการเงินการธนาคารของแต่ละธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไง ก็จะพบว่าเงินเฟ้อนะครับ มัน peak ที่สุดเนี่ยประมาณปี 2022 ประมาณไตรมาส 3 ถ้าเราจำได้ คือหลังจากมีสงครามรัสเซียยูเครนราคาน้ำมันนี่พุ่งกระฉูดเลย
ค่ะ
เงินเฟ้ออเมริกานี่ไป peak ประมาณไตรมาส 3 ปี 2022 หลังจากนั้นก็ค่อยๆ ลดลงมาเพราะอะไร เพราะว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ย พยายามที่จะคุมเงินเฟ้อด้วยการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาเงินเฟ้อก็ค่อยลงมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันล่าสุดนะครับ ตัวเลขที่ประกาศของอเมริกาในเดือนเมษก็คือเดือนพฤษภาเนี่ยเหลืออยู่ 2.8%ซึ่งถือว่าเป็นค่อนข้างเป็น good news ก็จะทำให้อเมริกาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับดอกเบี้ยลงได้อีกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงคิดว่าอเมริกาก็อาจจะปรับดอกเบี้ยลงไปได้ในอนาคต เพราะว่าเงินเฟ้อเขาลงแล้ว ในส่วนของยุโรปก็อยู่ที่เคย peak เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5-6%เนี่ย ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 2.3%นะครับ
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยคือของเขากลับแพงขึ้นเพราะอะไร ถ้าเราเห็นค่าเงินของเขาเนี่ย ค่าเงินเขาอ่อนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วอะไรก็ตามที่เป็นการนำเข้าเขาเนี่ยมันมีมูลค่าที่แพงขึ้น รวมทั้งอาหารด้วยนะครับ เงินเฟ้อของญี่ปุ่นก็เลยแพงขึ้นเป็น 3.5 ของจีนเนี่ย เป็นประเทศเดียวในโลกที่เงินเฟ้อที่ต่ำมากๆต่ำ 1%เพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นโรงงานผลิตสินค้าของโลกเพราะฉะนั้นของเขาเนี่ยยิ่งผลิตเยอะของเขาก็จะมีราคาถูกเพราะฉะนั้นเงินเฟ้อเขาเนี่ยต่ำที่สุดนะครับ
ค่ะ
0.6 ส่วนไทยก็อยู่ที่ประมาณ 1.1 ถามว่าของเราเนี่ยจริงๆแล้ว 1.1 เนี่ยเยอะไหมไม่เยอะนะครับถ้าเทียบในนิยามเดียวกันแต่ต้องยอมรับว่าของเราเนี่ยเพราะว่าข้อดีของเราคืออาหารเนี่ยเราผลิตเองในประเทศถ้าเราจะมี GDP ที่ไม่อยู่ในฐานคำนวณก็คือเรื่องของการ import ที่เป็นน้ำมันตรงนั้นแพงขึ้น
ค่ะ อือฮึ
เพราะอันนี้เรานับแค่ core inflation ซึ่งไม่รวมน้ำมันนะครับในส่วนของpolicy
ค่ะ
ของธนาคารต่างๆในประเทศก็จะพบว่า policy rate ของอเมริกาเนี่ยตอนนี้หลายๆสำนักก็คิดว่ามันจะต้องลงนะครับลงประมาณ3ครั้งนะครับตอนนี้อยู่ที่ 4.5 คิดว่าลดอีก3ครั้งก็จะเหลือประมาณ 3.75 แต่ประเด็นก็คือว่าในขณะที่เราเวลาเรามองเป็นราคาพันธบัตรในระยะอนาคตเนี่ยซึ่งมัน forecast ได้เนี่ยมันยังไม่ได้ reflect ว่าจะ cut rate
ค่ะ
นะมันอยู่ที่ 4% กว่าก็ทำให้ แน่นอนมีความกดดันแล้วว่าถ้าอเมริกา Central Bank เนี่ยไม่สามารถเฟดไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้เนี่ยแน่นอนประเทศอื่นในโลกที่ plan จะลดดอกเบี้ยรวมทั้งประเทศไทยด้วยที่จะลดดอกเบี้ยไปอีกเนี่ยอาจจะลดไม่ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าทุกอย่างมันเกี่ยวเชื่อมกันไปหมดใช่ครับเพราะฉะนั้นหลายๆสำนักก็คิดว่าอเมริกาลดแล้วก็ประเทศอื่นๆในโลกเราไม่ว่าจะ
อืม เชื่อมกัน ค่ะ
EU ไม่ว่าจะญี่ปุ่นจีนแล้วก็ประเทศไทยจะลดแต่อาจจะลดแต่ไม่ได้ลดมากอย่างที่คิดเอาไว้
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นนั่นเป็น3สิ่งหลักที่เราน่าจะเห็นกันต่อเนื่องไปตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีนะคะหนึ่งก็คือภาพของตัวตลาดหุ้นนะคะที่ผันผวนหนักแต่ว่าคุณยุทธย้อนไปไกลทำให้เราเห็นว่าลงแรงก็ขึ้นแรงแต่ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละรอบนั้นจะลงแล้วก็ขึ้นเร็วช้าแค่ไหนนะคะสองก็คือภาพเศรษฐกิจนะคะที่เห็นชัดเจนทีเดียวว่าปีนี้หลายประเทศถูก
ครับ
revise down หรือว่าปรับประมาณการลดลงนะคะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาส่วนเรื่องของเงินเฟ้อเองแม้ว่าจะแผ่วลงมาบ้างแต่ว่าดอกเบี้ยนโยบายจะลงได้มากแค่ไหนสุดท้ายเราคงต้องดูพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
ฟังแบบนี้คุณยุทธหลายคนอยากจะรู้ว่าแล้วในมิติของการลงทุนสินทรัพย์ทางการเงินไม่แน่ใจนะคะว่าภูมิภาคไหนตลาดไหนอุตสาหกรรมไหนที่มีความน่าสนใจหรือมีความโดดเด่นหรือมีความท้าทายแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับทรัพย์สินในแง่ของการลงทุนที่ popular ที่สุดก็แน่นอนต้องเป็นตลาดหุ้นนะครับพอเรามองในตลาดหุ้นนะครับเราก็มองรายตลาดก็แล้วกัน
อือฮึ
ถ้าเรามองในรายตลาดเริ่มจากหุ้นโลกก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับบรรทัดบนสุดเนี่ยที่โชว์ให้ดูคือ World MSCI ก็คือดัชนีหุ้นโลกนะครับและที่เหลือเนี่ยจะเป็นหุ้น
อืม
S&P 500 นะครับแล้วก็หุ้น NASDAQ ตัวที่2ตัวที่3เป็นของอเมริกา
อือฮึ
ต่างกันตรงไหนตรงที่ NASDAQ เนี่ยจะมีหุ้นไฮเทคในสัดส่วนที่เยอะกว่านะครับจะมีน้ำหนักของ7นางฟ้าเยอะกว่าแล้วก็มียุโรปมีญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
TOPIX แล้วก็มีเรื่องของจีนนะครับ MSCI China
อือฮึ
แล้วก็มี MSCI Asia
อืม
แล้วก็ไม่รวมญี่ปุ่น ex Japan แล้วก็ตลาดไทยเราเดาได้ใช่ไหมครับ <laughs> ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
แน่นอนนะถ้าพูดถึงในเรื่องของใน period ประมาณจาก 2022 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับครึ่งปี 2025 เนี่ยพบว่าหุ้นอเมริกาหุ้นโลกเนี่ย performance จะค่อนข้างดี
อือฮึ
แต่ถ้าเราทำทีละหน้าต่างทีละ window เนี่ยก็จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นกับว่าเจาะในช่วง window ไหน
อืม
ใน window ที่ตลาดขาลงแรงๆมากคือในปี 2000 ประมาณ 2022 นะครับ 2022 ที่มีสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นว่าตลาดที่กระทบแรงที่สุดก็คืออเมริกา
อืม
ถูกไหมครับเพราะของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับกับในเรื่องของราคาน้ำมันกับในเรื่องเงินเฟ้อนะครับก็จะเห็นว่าเราดูหลักๆ2ดัชนีชี้วัดนะครับคือเรื่องของ Max Drawdown Max Drawdown เนี่ยคือเป็นเครื่องดัชนีชี้วัดเวลาตลาดลงเนี่ยลงแรงแค่ไหน
ค่ะ
ก็จะพบว่าในช่วงที่มีวิกฤตรัสเซียยูเครนเนี่ยตลาดที่มี Max Drawdown เยอะที่สุดก็คือ NASDAQ นะครับในขณะเดียวกันนะเวลาตลาดมันดีนะครับในช่วงที่ปัจจัยมันเริ่มดีขึ้นนะตลาดที่มัน
อืม ค่ะ
rebound ได้ดีที่สุดก็คือตลาด NASDAQ เช่นกัน
อือฮึคือว่าผันผวนสุด
นะครับ ใช่เพราะฉะนั้นในช่วง Max Drawdown 2022 นะครับก็คือ NASDAQ เนี่ยลบแรงสุดเลยลบประมาณ 34-35% แต่พอตลาด
ค่ะ
rebound เป็นบวกปุ๊บเนี่ยในปี 2023 เนี่ยบวกได้ถึง 54% เลย
อืม
2024 ก็ยังบวกนะครับแต่ปี 2025 เนี่ย year to date เนี่ยจะพบว่า NASDAQ นี่คือ flat ถ้าจะไม่โตเลยนะครับแค่ 1% กว่า ในขณะที่ถ้าเราดูในหุ้นโลกเนี่ยในช่วงที่มีวิกฤต รัสเซียยูเครนเนี่ย
ค่ะ
ลดก็จริงแต่ลดไม่เยอะ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณ 26 แต่พอ rebound ก็ rebound ดีนะครับ rebound อยู่ที่ประมาณปีถัดมาก็ประมาณ 22% ปีถัดไปก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์และปีนี้ก็ยังเป็นบวกอยู่ที่ประมาณ 5%กว่า
อืม ค่ะ
ก็จะเห็นว่าในแต่ละตลาดมี character ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ตลาดที่มีความผันผวนสูงเนี่ยมันลงก็จะลงแรงแล้วก็ rebound ได้แรง
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าคนที่จะลงทุนต้องมาดูว่าตอนนี้เรามองตลาดยังไง
อืม
นะครับที่จะรับผลกระทบจากเรื่องนโยบายการค้าเสรีของอเมริกามากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่จะต้องมีการปรับน้ำหนักพอร์ต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันเนี้ยอยากจะให้ดูในของอเมริกาต่อนะครับ ของอเมริกาเนี่ยถ้าเราดูในเรื่องของ ระหว่าง NASDAQ กับ S&P เนี่ยจะเห็นเลยว่าของ NASDAQ เนี่ยลงแรงแล้วก็ rebound แรงกว่า S&P ค่อนข้างมาก แต่หุ้นโลกเนี่ยจะค่อนข้าง stable คือ drawdown max drawdown คือ negative ไม่เยอะ
ค่ะ
แล้วจังหวะขึ้นก็ขึ้นได้ดีนะครับทำให้ผลงานของหุ้นโลกเนี่ยด้วยความที่ว่ามัน world diversify จริงเนี่ยมันไม่ผันผวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังแนะนำว่าต้องกระจายการลงทุน
ค่ะ
เพราะว่าหลายหลายคนเนี่ยชอบจะลงทุนที่มีแต่ความเสี่ยงนะครับ
อืม
เพียงแต่เวลาตลาดที่มันเริ่มมีความผันผวนเยอะๆเนี่ยต้องกระจายนะครับแล้วลองมองว่า asset ไหนที่มันขึ้นไปแล้วเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องลดน้ำหนักการลงทุนนะฮะแล้วก็ไปลงใน
ค่ะ
asset ที่มันมีความผันผวนน้อยลงนะครับถ้ามองถัดไปเนี่ยนะครับในเรื่องของการกระจายเงินการลงทุนเนี่ย ทาง UOB เรามองทรัพย์สินในเรื่องของตลาดหรือมูลค่าหุ้นของบริษัทเนี่ยแบ่งเป็น3 category ก็แล้วกัน 3 ประเภท
ค่ะ
ประเภทแรกเราเรียกว่าเป็น growth style growth style คืออะไร
อืม
คือหุ้นของบริษัทที่มี growth ในแง่ของ earning มีแนวโน้มสูงนะครับเป็นแนวโน้มสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบริษัทพวกนี้ก็คือพวก NVIDIA นะครับหรือว่าพวก
อืม
Microsoft Apple นะครับคือพูดง่ายๆว่าพอ growth สูงเนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาก็คือราคาหุ้นดี แต่ PE ก็จะสูงมาก มันก็แพงอ่ะ
ค่ะ
PE ratio มันก็คือราคาแพงนะครับก็จะเห็นว่า
อืม
7 นางฟ้าในส่วนใหญ่อยู่ใน growth story ทั้งหมดนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือ
ค่ะ
value value คืออะไร value คือหุ้นที่ ราคาถูก
อือฮึ
เรียก PE ratio ต่ำๆหรือบางบริษัทเนี่ย price to book เนี่ยราคาเนี่ยถูกกว่าราคาหุ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้น price to book ratio ต่ำกว่า 1 อันนี้เราเรียกว่า value stock
อืม
เพราะฉะนั้น value stock เนี่ยจะไม่ขึ้นลงหวือหวามาก แต่ว่าจะโฮราคา NAV ได้ค่อนข้างดีนะครับและส่วนที่
ค่ะ
3 ก็คือหุ้นที่เป็น quality style
อือฮึ
quality style คือหุ้นที่มี ROE หรือ return on equity สูง แล้วก็มี cash flow ผลการดำเนินการที่ดีมากเข้มแข็ง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเรามองว่าโอเค งั้นเราเอาบริษัทเนี่ยที่น่าสนใจแบ่งเป็น 3 สไตล์แล้วมาดูว่า
อือฮึ
3 สไตล์เนี่ย performance เป็นอย่างไรนะครับให้ดูก็จะพบว่าแน่นอนในช่วงปี
ค่ะ
2022 เรียกว่าวิกฤตสงคราม geopolitical และการรัสเซียยูเครนเนี่ย value style เนี่ยจะได้รับผลกระทบเนี่ยน้อยสุด คือลงไม่แรงลงไม่แรงมากนะครับ แต่ที่ลงแรงมากเดาได้ใช่ไหมครับ คือ growth
ก็คือ growth
<laughs> growth นี่ลบไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
ในช่วง 2022 นะครับ แต่ในช่วงที่พอทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มแก้ไขปัญหาได้คลี่คลายเริ่ม stable แล้วเนี่ยตลาด absorb ไปแล้วเนี่ยเริ่มทำตัวปกติเนี่ยก็พบว่าแน่นอน growth ก็กลับมา rebound ได้แรงนะครับโตมา 33%ในปีถัดมาในปี 2023 2024 ก็ยังโตอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ปีนี้ 2025 เนี่ยก็ยัง growth ก็เดาได้นะคือติดลบ
อือฮึ
นะ growth ก็ยังติดลบอยู่ประมาณ 4%ในขณะที่ Quality ก็เหมือนกันคล้ายๆกับ growth เพราะว่า Quality ก็คือ low PE แต่จังหวะลงเนี่ยเขาจะลงไม่แรงมากนะครับถ้าเป็น Quality style เพราะว่าเขายังมีในแง่ของ ROE ที่สูง แล้วก็มี
ค่ะ
cash flow ที่เข้มแข็ง แต่หุ้นที่เป็นหุ้นราคาถูกแล้วกันที่ผมใช้คำว่าหุ้นประเภท blue chip PE ratio ต่ำๆนะครับหรือ price to book value ต่ำๆเนี่ยพบว่าช่วงที่มีวิกฤตเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ราคาลงน้อยมากนะครับแล้วก็ยังมีราคาปรับตัวที่ดีแม้กระทั่งปีนี้ทั้งที่มีเรื่องของ
อือฮึ
tax reciprocal tariff อะไรต่างๆเนี่ยหุ้นที่ perform กลุ่มที่ดีที่สุดนะครับกลายเป็นกลุ่มหุ้น value stock นะครับขึ้นมาถึงประมาณเกือบ7%
อืม ค่ะ
นะอันนี้คือตลาดของอเมริกาอย่างเดียว ที่ถ้าเรามาดูราย industry รายอุตสาหกรรมก็แล้วกันรายอุตสาหกรรมแน่นอนอุตสาหกรรมที่มันค่อนข้างจะมีความผันผวนสูงก็ต้องเป็นอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับก็จะเห็นว่า
ค่ะ
Max Drawdown นะครับในช่วงที่มีวิกฤตของสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยลงไปถึง 36%แต่จังหวะ rebound เขาก็ rebound ได้ดีนะครับก็ rebound ปีแรก 51%ถัดมาก็ยังขึ้นมา 31% นะครับแต่
อืม
year to date ไม่ดี year to date ปีนี้ก็คือติดลบนิดนึงนะครับในขณะที่หุ้นที่เป็น
ค่ะ
financial ก็เป็นกลุ่มเดียวที่ผมคล้ายๆว่า value stock ก็แล้วกันหุ้นแบงค์นะครับหุ้น
อืม
finance industry เนี่ยเป็น value stock เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่มีสงครามนะครับก็ลงไม่แรง
ค่ะ
ลงน้อยที่สุด แล้วปัจจุบัน year to date ก็ยังกำไรอยู่ 13% ทั้งที่มีภาวะ
อืม เหตุการณ์ไม่
เหตุการณ์ไม่ปกติในปีนี้ก็ยังกำไรอยู่
ค่ะ
13%นี่คือ character ของหุ้น 3 ประเภทนี้
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพใหญ่ๆ ก็คืออยากจะสรุปว่าจริงๆ แล้วการลงทุนใน asset class แต่ละอย่างเนี่ยมันมีความผันผวน
อืม
แน่นอนผันผวนน้อยที่สุดก็คือถือเงินสด แต่แน่นอนก็ต้องสู้กับเรื่องเงินเฟ้อนะครับถัดมาก็คือไปลงทุนในตราสารหนี้นะครับก็เป็นหนี้ที่ดีก็ควรจะเป็นหนี้เป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับของแต่ละประเทศนะครับแล้วเราก็เลือกตะกร้า
ค่ะ
การลงทุนว่าจะลงในภูมิภาคไหน แต่ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยก็อย่างที่ผมเล่าไปว่าแต่ละตลาดมี market timing ที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ควรจะปรับน้ำหนักพอร์ตการลงทุน
อืม
ให้เป็นไปตาม outlook ของช่วงเวลานั้นๆ
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้หลายคนน่าจะอยากรู้ค่ะคุณยุทธว่าเอ๊ะเราเห็นสไตล์ของหุ้นแล้วว่ามี growth มี value มี quality นะคะแล้วก็ตลาดในวันนี้ก็มีความไม่แน่นอนเยอะไปหมดเลยถ้าถามมุมมองของ UOB เองล่ะคะคำแนะนำที่เรามองว่าน่าจะเหมาะสมกับการจัดสรรพอร์ตการลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
คือของ UOB เนี่ยคือแน่นอนคำแนะนำในการลงทุนของเราเนี่ยมันต้องเป็น all weather all weather คือทุกสภาวะอากาศคุณต้องลงทุนได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราให้สูตรในการลงทุนเพื่อให้มันสามารถลงทุนได้ในทุกสภาวะอากาศเนี่ยเหมือนกับยางรถยนต์นะฮะเพราะฉะนั้นนะมันจะต้องมี
ค่ะ
core เหมือนกับดอกยางที่เป็นประเภทแบบว่าทุก terrain ทุกสภาพอากาศคุณต้องวิ่งเดินหน้าไปได้
อ่า
เราเรียกว่า core port
ค่ะ
core port คืออะไร core port คือทรัพย์สินที่มีความผันผวนน้อย
อืม
เราแบ่ง core port เป็น 2 asset class asset class แรกก็คือว่าเป็นพวกตราสารหนี้
ค่ะ อือฮึ
นะครับ asset class ที่ 2 ใน core port เราเรียกว่าเป็น multi asset ก็คือว่ามีสัดส่วนของตราสารหนี้บวกกับตราสารทุน ส่วนใหญ่ก็ประมาณ
ค่ะ
50-50 เราเรียกตรงนี้ว่าเป็น core port
อือฮึ
คือเป็นการลงทุนที่มีความผันผวนน้อย
ค่ะ
ถ้าขาดทุนเอาง่ายๆว่าถ้ามีตราสารหนี้ตราสารทุน 50-50 เนี่ยสมมติว่าตราสารทุนเหลือศูนย์เนี่ยยังไงตราสารหนี้ก็เหลือ 50 ถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นความผันผวนมันลดลงไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วตรงนั้นนะควรจะเป็น 70%หรือ 2 ใน 3 ของเม็ดเงินที่ลูกค้ามีในแง่การลงทุน
อืม
คือลูกค้าควรจะแบ่งหรือว่าผู้ลงทุนควรจะแบ่งเงินทั้งหมดเนี่ย2ใน 3 เป็นเรื่องของ
ค่ะ
core port
อะฮะ
low volatility ส่วนไอ้1ใน3เนี่ยอันนั้นเอามาเหมือนกับว่าทำ tactical strategy ได้
อือฮึ
เพื่อหา excess return นะครับในแต่ละช่วงเวลา
ค่ะ
ซึ่งแน่นอน excess return ในแต่ละช่วงเวลาก็สามารถลงทุนหุ้นร้อยได้
อืม
นะครับลงทุนในเรื่องของแต่ละ industrial sector ได้ หรือลงทุนแต่ละประเทศได้ จะจีนจะเวียดนาม หรือว่าจะอเมริกา Tech Stock อันนั้นคือกลยุทธ์การลงทุนที่
อื ม
UOB แนะนำคือแบ่ง
ค่ะ
30-70 นะครับ30 เป็น Technical แล้วก็ 70 เป็น Core Portfolio
อือฮึ
แน่นอนในแง่ของ Return on Investment เนี่ย Core Port จะ Return น้อยสุดแต่ว่าความผันผวนก็ต่ำสุดส่วน Technical ก็ความผันผวนเยอะแล้วก็
อืม
Return ก็เยอะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วการ rebalance portfolio ล่ะคะคุณยุทธเราต้องทำถี่แค่ไหนถ้าเราจัด70 30แล้วเพราะว่าตลาดเนี่ยก็มีความผันผวนอย่างที่เราคุยตั้งแต่ต้นแล้วก็สภาวะของเศรษฐกิจแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของ 70-30 เนี่ยควรจะเป็น ratio หลักๆที่เรา maintain แต่ใน
อือหือ
30 เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับนะครับเพราะว่าใน
อืม
30 เนี่ยเราสามารถเอาพูดง่ายๆว่าใน 30 เนี่ยเราสามารถปรับน้ำหนักใน 30 ได้ ในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนสูงเนี่ยเราอาจจะหลบหมายถึงว่าลงทุนเหมือนกับว่าเพิ่มไอ้70
ค่ะ
เนี่ยให้มากขึ้นได้
อ่าฮะ
มาลงในตราสารหนี้ให้มากขึ้นก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยอย่างลงทุนอยู่ในตลาดตราสารทุน
ค่ะ อืม
เพียงแต่ลงทุนให้มัน diversify อย่างที่ผมตอบคำถามแรกว่า performance ที่ stable ที่สุดคือ รุ่นหุ้นโลก World MSCI
ค่ะ
มันแปลว่าอะไร แปลว่า อย่าใส่เงินเนี่ยในตลาดใดตลาดหนึ่งให้ diversify
อือฮึ
อย่าใส่เงินใน industry sector ใด sector หนึ่งมากเกินไปก็ให้
อืม ค่ะ
diversify นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งตลาดผันผวน diversify ให้เยอะเข้าไว้
อือฮึ
แต่ตลาดมันนิ่งๆแล้วเรามีวิวที่ชัดว่าตลาดไหนที่จะเป็น winning ในปีนั้นๆเนี่ยนั่นคุณค่อยขยับเข้า sector นั้นเข้า
อา ค่ะ
market นั้นๆนะครับ
อะฮะเพราะฉะนั้นชัดเจนทีเดียวนะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ผันผวนจริงๆนะคะตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ช่วงที่เหลือของปีปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ามีหลายเรื่องราวรอเราอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจหรือว่านโยบายการเงินดังนั้นสิ่งที่ UOB มองเห็นนะคะก็คือเราจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ต้องบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนของเราให้มีความเสถียรภาพสร้างผลตอบแทนพร้อมๆไปกับป้องกันความเสี่ยงในระดับหนึ่งได้นะคะซึ่ง Core Port 70% นะคะซึ่งมีทั้งตราสารหนี้ตราสารทุนรวมถึงตัว Technical Port นะคะ 30% เพื่อไป enhance yield หรือว่าหาผลตอบแทนให้สูงขึ้นก็น่าจะเหมาะกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะแต่ว่าถ้าเรารับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยก็อาจจะลด Tactical ลงหน่อยแต่ว่าถ้ารับความเสี่ยงได้มากหน่อยก็ปรับสัดส่วนได้ด้วยเหมือนกันนะคะเผื่อนำกลยุทธ์เหล่านี้ไปปรับใช้ในการลงทุนเพราะว่าในแต่ละตลาดแต่ละอุตสาหกรรมแต่ละประเทศนั้นมีความเคลื่อนไหวเชิงเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนที่ไม่เหมือนกันเลยวันนี้ขอบคุณคุณยุทธมากนะคะที่มาฉายภาพให้เราเห็นนะคะแล้วก็รอติดตามนะคะสำหรับตัว WEALTH INTERVIEW กับ UOB ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะวันนี้เราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ